Blackpink สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ กลายเป็นศิลปิน K-pop วงแรกที่มียอดวิว 1.5 พันล้านครั้ง ถึง 3 มิวสิกวิดีโอ เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามเวลาในเกาหลี มิวสิกวิดีโอเพลง Boombayah ของ Blackpink มียอดวิวทะลุ 1.5 พันล้านวิวบน YouTube ซึ่งก็สร้างสถิติเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเดบิวต์เพลงแรกในประวัติศาสตร์ของศิลปิน K-pop ที่ประสบความสำเร็จด้วยยอดวิวในระดับนี้ค่ะ และจากความสำเร็จครั้งนี้ทำให้ Blackpink กลายเป็นศิลปิน K-pop รายแรกที่มี 3 มิวสิกวิดีโอที่สามารถกวาดยอดวิวทะลุ 1.5 พันล้านวิวได้สำเร็จ ซึ่งมิวสิกวิดีโอเพลง Boombayah กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ 3 ของวง ที่ทำยอดวิวถึง 1.5 พันล้านวิวได้ ต่อจากมิวสิกวิดีโอเพลง Ddu-Du Ddu-Du และ Kill This Love ซึ่ง Blackpink เปิดตัวมิวสิกวิดีโอสำหรับเพลง Boombayah ในวันที่ 8 สิงหาคม ปี 2016 ซึ่งหมายความว่าใช้เวลาเพียง 6 ปี 3 เดือน 3 วันในการมียอดวิวทะลุ 1.5 พันล้านครั้งค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ Blackpink กับความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปข่าวนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ